สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้บอสก็ออกทริปอยู่นะคะ แล้วก็ยังจะต้องมีเดินทางต่อหลายที่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีการปลดปล่อยชีวิตมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆกับผู้คนมากขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่วันนี้บอสยังแน่วแน่และชัดเจนอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ ก็คือการสร้างผู้คนให้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้จึงบอกทริปนะคะ ให้กับทุกคนฟังนะคะ การสร้างตัวเองให้เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ หลายคนไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ฉันต้องเริ่มทำยังไง สร้างตัวเองแบบไหน แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จแบบไหน สำหรับคนที่เริ่มต้นตอนนี้นะคะ มีคนเข้ามาใหม่เยอะมากนะคะ เข้ามาใหม่ในแบรนด์ของเราเนี่ย แล้วก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เจ้าของแบรนด์คืออะไรนะคะ การสร้างทุกคนให้เป็นเจ้าของธุรกิจก็คือ บางคนอาจจะเคยได้ยิน หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ เราได้เอาไอเดียนี้นะคะ มา adapt เป็น หนึ่งคน หนึ่ง product นะคะ ก็ถือหุ้นในของ Perfect Life นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งคน หนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะผ่านการทดลองตลาดกับเราได้นะคะ อย่างเช่น วันนี้คุณเข้ามาถึงปุ๊บ คุณผ่านตลาดเราก่อนนะคะว่า เอ๊ะ คุณสามารถทำตลาดออนไลน์ได้จริงหรือเปล่านะคะ เราไม่ได้ให้คุณเดินคนเดียวหรือว่าทำให้คุณเนี่ยมาผจญภัยอย่างเดียว แต่เราจะสอนแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็คอย support คุณ โดยการที่มีทีมงานทั้งฝั่งลาวพม่า และก็ทีมงานทุกๆประเทศที่ตอนนี้กำลังเข้ามานะคะ ก็มาเรียนรู้แล้วก็คอยแชร์แลกเปลี่ยนกันนะคะ ในทุกเรื่อง แต่ประเทศที่จะเป็นตัวอย่างมากที่สุดก็คือประเทศลาวที่เราเดินตลาดก่อนเป็นรุ่นแรกนะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ประเทศลาวก็ได้แสดงศักยภาพในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะการเป็นบริหารชีวิตบริหารการเงิน เพราะในขณะที่เรากำลังสร้างตัวเองหรือทดลองตลาดนั้น จะต้องมีวินัยในการสร้างตัวเองด้วยนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยได้ ถ้าไม่มีวินัยในการบริหารการเงินนะคะ และก็ไม่มีใครที่จะต่อยอดธุรกิจให้ยั่งยืนได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจในชีวิตที่สิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นแบรนด์ของเรานะคะ ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คุณเนี่ยทดลองตลาดเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นการฝึกฝนตัวเองให้เป็นผู้นำอย่างสมบูรณ์แบบด้วย เพราะว่าคุณขายออนไลน์โดยทั่วๆไป คุณเป็นแค่นักค้านะคะ คุณขาย คุณทำเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะได้ ตามกระแสโลกได้ แต่คุณยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะ คุณยังไม่ใช่คนที่สามารถจะทำความสำเร็จให้มันเป็นเรื่องจริงได้นะคะ บางคนถามว่าทำไมล่ะ การขายของมีเงินเยอะๆ มันคือความสำเร็จ แต่มันสิ่งชั่วคราว ก็เหมือนวันนี้ถ้าเราถือเงินสมมุติเราถูกหวย หกล้านบาท ถามว่าทำไมคนที่ถูกหวยถึงกลับไปจน เพราะอะไร ขาดการบริหารการเงินค่ะ หรือถูกมาแล้วสิ่งแรกเลยที่ทุกคนคิดคืออะไร ซื้อบ้านซื้อรถ แต่ไม่เคยที่จะเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องบริหารเงินหกล้านเนี่ยให้มันงอกเงยเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอสกำลังจะบอกพวกคุณว่าถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องบริหารการเงินเป็นตั้งแต่คุณยังไม่มีด้วยซ้ำ เพราะถ้าคุณบริหารได้วันนี้ต่อให้คุณมีเงินเดือนแค่หมื่นเดียวคุณก็สามารถที่จะผลิตเงินของคุณเนี่ยให้มันงอกได้เป็นแสนและเป็นล้านบอสเองก็เริ่มต้นจากศูนย์และเป็นหนี้เป็นล้านเหมือนกันค่ะเพราะเข้าใจว่าตัวเองบริหารการเงินไม่เป็นจึงล้มเหลวในการทำงานมาโดยตลอด แต่วันนี้ที่เราประสบความสำเร็จและยังยืนได้เพราะอะไรเพราะเราบริหารเป็นในทุกๆด้านและทำให้เรามีบริษัทและสามารถสร้างให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ การที่คุณจะเข้ามาในแบรนด์ Perfect Life คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการลงทุนกับเราสูงเพราะเราไม่เคยคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะแบรนด์อื่นอาจจะบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้านะไม่ต้องอะไรนะแต่สุดท้ายแล้วคุณเข้าไปคุณเสียค่าคอร์สแล้วเรียนฟรีแต่ต้องมีเหนือกว่าเรียนฟรีแน่นอนของเราฟรีทุกเรื่องฮะ วันนี้ไม่ได้ประสบการณ์ของบอสคนเดียวด้วยในการสอนทีมงาน แต่จะเป็นประสบการณ์ของบรรดาบอสบอสที่จะคอย train คอยดูแลซึ่งกันและกันวันนี้บอสยังยึดอยู่คำหนึ่งก็คือ Family Work เป็นสิ่งสำคัญมากๆเรามีการยืดหยุ่นในการดูแล เพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็น Family Work เพราะว่าถ้าวันนี้ครอบครัวของเรามีปัญหาพวกเราจะช่วย support กันหมด นะคะเราไม่ได้ support กันแค่เรื่องงานเรา support กันในเรื่องของเอ่อบางคนอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับคู่ครองหรือบางคนอาจจะมีการไม่เข้าใจทางด้าน Family นะคะทางด้านครอบครัวเราจะเป็นที่ปรึกษาให้ทุกเรื่องนะคะทำไมเราถึงทำแบบนี้เพราะเราเชื่อว่าชีวิตที่ดีต้องเริ่มต้นจากจุดที่ดีที่สุด ของตัวคุณเอง ไม่ใช่แค่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาบางอย่างแต่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาเพื่อที่จะทำบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นหรือบางคนคิดง่ายๆเลยการมีเงินทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็ไขว่คว้าเงินไปหาเงินในทุกๆด้านตลอดเวลา แต่ปรากฏว่าพอคุณทำแบบนี้คุณยังไม่เคยที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงเพราะอะไรเมื่อเวลาที่คุณทำเงินทำเงินทำเงินเวลาที่คุณได้เงินมาปุ๊บคุณไปหา คนที่ คุณรักคุณสเปนเงินอย่างเต็มที่แล้วเป็นไงคะสุดท้ายแล้วพอหมดไปความสุขนั้นก็หมดไปเพราะฉะนั้น มันเกิดจากการบริหารที่ถูกต้องถ้าคุณบริหารชีวิตของคุณถูกต้องคุณจะไม่ชบไม่ประสบกับปัญหาใดๆทั้งสิ้นนี่คือความเป็นจริงในชีวิตเพราะฉะนั้นเราแคร์ในเรื่องนี้นี่คืออาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวกับการงานแต่คุณเชื่อเถอะถ้าชีวิตของคุณอยู่ในมาตรฐานที่มันดีความสุขที่มันใช่คุณจะทำทุกอย่างด้วยความ alert และเบิกบานอย่างถูกต้อง นี่คือจุดศูนย์กลางและก็จุดหัวใจที่การเริ่มทำธุรกิจ นักธุรกิจบางท่านหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ผมเริ่มต้นที่จะสร้างครอบครัว และให้เวลากับครัวมากกว่าการทำงาน เพราะอะไร เมื่อคุณมีกำลังใจที่ดีพื้นฐานที่ดี ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นแบบร้อยเท่านะคะ แบรนด์ของบอสไม่ได้สร้างมาเพื่อให้คุณต้องมาสร้างภาพ เราใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตแบบธรรมดา เราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนออนไลน์โดยทั่วๆไป ไม่ต้องโชว์ money pocket ไม่ต้องโชว์ความหรูหราหวือหวา แต่เราใช้ชีวิตแบบอิสรภาพ อยากไปไหนก็ไป อยากไปเที่ยวเมืองนอกก็ไป เหมือนกับตัวบอสเองวันนี้บอสได้ทดสอบชีวิตให้คุณดูแล้วว่า วันนี้บอสบินมาจากญี่ปุ่นนะคะ บอสสามารถอยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้ โดยที่เราไม่ต้องแคร์คำว่า pocket money อีกต่อไป เรามาเที่ยวในสถานที่ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องแคร์อะไรอีกเลย เราสามารถไปประเทศไหนก็ได้ที่เราอยากจะไป เพราะฉะนั้นนี่คืออิสรภาพที่ทุกคนอยากได้ และจะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้คุณสามารถพาครอบครัวของคุณไปในสถานที่ต่างๆ ที่คุณในคุณอยากฝันหรือคุณอยากทำได้ด้วย ทุกความสำเร็จ บอสเชื่อนะคะ ว่ามันเป็นไปได้ เพียงแค่ใจคุณพร้อมเท่านั้น ถามว่าวันนี้ใครบางคนทำยังไม่ได้ เพราะคุณยังไม่เสียสละในสิ่งที่คุณต้องการ ความสำเร็จจริงๆ ไม่ใช่ความสำเร็จที่คุณขายวันนี้คุณได้เงินปุ๊บแล้วคุณจบเลย ขายวันนี้คุณได้เงินแล้วคุณเก็บเก็บเก็บเงินเพื่อจะไปเที่ยวแล้วก็หมด เหมือนคุณไปถลุงเงินแล้วจบเลย มันไม่ใช่ วันนี้ต้องเป็นอาชีพและงานที่สามารถจะทำ <coughs> ขอโทษค่ะ สามารถทำและทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดกับตัวเองได้ อย่างเช่น คุณนั่ง คุณนอน คุณกิน เงินยังเข้าหาคุณเสมอ แล้วอะไรเล่าที่จะทำให้เงินเข้ามาอย่างนี้ ไม่ใช่บิตคอยน์แน่นอน ไม่ใช่หุ้นแน่นอน หุ้นก็มีขึ้นมีตกเหมือนกัน วันนี้คือฐานฮะ ฐานที่คุณสร้าง ว่าอะไรคือเป็นตัวที่ทำเงินให้คุณ คุณมองเห็นตลาดได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว คุณมองเห็นโอกาสได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณมองไม่เห็นอย่าเพิ่งลงมือทำบอสถึงบอกเสมอว่าคนที่เข้ามาสู่ครอบครัว Perfect Life คุณอย่าเพิ่งลงทุนสูงฮะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจหัวใจของมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจ คุณค่อยลงทุนสูงฮะ เพราะอะไรทุกโอกาสทุกการทำงานมันมีต้นทุนในการทำอยู่แล้ว และต้นทุนที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การเงินด้วย ต้นทุนที่สำคัญที่สุดคือเวลา ทุกคนเสียเวลากับชีวิตทุกๆเรื่องได้ ดูหนังดูละครทำทุกอย่างเสียเวลากับชีวิตได้ แต่พอบอกให้เรียนรู้บอกให้เพิ่ม skill ในชีวิต คุณทำไม่ได้ คุณบอกไม่มีเวลา นั่นแหละฮะ คือความผิดพลาด บอสถึงได้บอกว่าต้นทุนไม่ใช่การเงิน บางคนบอกหุยถ้าฉันจะลงทุนปุ๊บฉันต้องไปหาเงินเยอะไม่ฮะ คนบางคนใช้เวลาทั้งหมดในการเรียนรู้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นบอสบุญแพง บอสแพงคำ บอสเดช ตอนนี้ตัวอย่างนะคะ แล้วก็น้องพิมพ์อีกคนหนึ่ง ใช้เวลาทั้งหมดในการเรียนรู้ไปกับทีมของเรา ใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาผู้คนไปพร้อมกับเรา แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ สามารถที่จะรู้อนาคตของตัวเอง สามารถที่จะทำได้มากกว่าการเงินที่อยู่ในกระเป๋าอีก นี่ต่างหาก คือสิ่งที่พวกเราควรจะมี ไม่ใช่เอาเวลาไปแต่งหน้าทำผม เอาเวลาไปเอาเงินแม่ทีมมาโชว์รวย เอาเวลาไปหาเสื้อผ้าดีๆ ใส่แต่ไม่เคยใส่ skill ในวิตามินของปัญญาเลย ไม่เคยหาไอเดีย จำไว้นะคะ คนรวยทุกคนหาไอเดียในการสร้าง และเขาก็ขายไอเดีย หนึ่งไอเดียนับมูลค่าได้ไม่ถ้วนฮะ คุณคิดดูไอเดียของสตีฟ จ็อบส์ทำเงินได้เท่าไหร่ ไอเดียของอีลอน มัสก์ทำเงินได้เท่าไหร่ และอีคอมเมิร์ซแจ็คหม่าทำเงินได้เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างทุกคน เพราะฉะนั้นแบรนด์นี้ไม่ใช่แบรนด์สร้างภาพ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่สร้าง skill เน้น skill โดยเฉพาะวันนี้ที่บอสได้เข้ามาสู่ในโลกของธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่บอสได้เรียนรู้มากขึ้นก็คือ skill ที่มันเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน เราควรที่จะสร้างมันด้วยตัวของเราเอง และถ้าวันนี้คุณกลายเป็นคนฉลาด คุณเห็นหรือไม่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มาสร้างตัวตน ไม่ได้จำเป็นต้องแต่งตัวหล่อ ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวย ต่อให้คุณเป็นแค่คนคนหนึ่งที่แต่งตัวธรรมดา แต่คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจ เขาก็พร้อมที่จะเดินไปสัมภาษณ์คุณและถามคุณว่าเป็นยังไงบ้าง เขาจะถามคุณว่าคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไร คนไม่เคยโฟกัสในสิ่งที่คุณเป็น แต่คุณเองต่างหากที่กำลังโฟกัสในสิ่งที่คุณเป็น และอีกอย่างหนึ่งคุณจะตามกระแสคนไปอีกนานเท่าไหร่ หรือคุณจะเป็นคนที่กุมชะตาชีวิตตัวเองแล้วสร้างกระแสให้กับคนอื่นแทน นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของการทำ Perfect Life ในการสร้างคน เราสร้างให้ทุกคนเป็นตัวของคุณเอง คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณรู้ว่าวันนี้คุณมีภาระ หรือคุณมีชีวิตเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณปลดล็อกในชีวิตได้อย่างง่ายดาย คือการเรียนรู้ที่มั่นคงที่สุด คือการเรียนรู้ที่คุณจะพร้อมจะใส่ใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพูดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเรียนรู้ นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำของคนอื่นเช่นกัน ผู้นำที่ดีที่สุดคือต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้กับคนได้เข้าใจและเรียนรู้มากขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญของผู้นำ แล้วบอสก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีศักยภาพที่เหลือล้นมากๆ แม้กระทั่งคนที่เคยพูดว่าฉันทำไม่ได้หรอก วันนี้ก็ทำได้นะคะสำหรับผู้เริ่มใหม่ทุกๆคนที่เข้ามาจงเรียนรู้จงศึกษาเอาเวลาให้กับสิ่งสิ่งนี้ ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่มีงานใดในโลกที่บอกคุณว่าลงทุนเท่านี้แล้วคุณจะได้เท่านี้เลย ลงหุ้นคุณยังต้องเสี่ยงเลยว่าหุ้นนี้จะตกหรือจะขึ้น คนจับหุ้นเป็นถึงจะเป็นอภิมหาเศรษฐีเหมือนบิลเกต ถ้าคุณอยากลงหุ้น อยากเรียนรู้เกี่ยวกับหุ้นไปเรียนกับบิลเกต นะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จใน Perfect Life ในรูปแบบของการเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีสินค้าขายออกไปทั่วโลก คุณต้องเรียนรู้กับเรา และคุณจะต้องสร้างผู้คนไปพร้อมกับเรา นะคะ การลงทุนที่นี่ไม่ได้สูงสำหรับคนเริ่มต้น คุณต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ในฐานะเจ้าของธุรกิจ นะคะ คุณจะสร้างแบรนด์ให้กับคนอื่นใช้ แต่คุณไม่เคยใช้สินค้าตัวเอง คุณไม่เคยรู้ว่าเรากำลังขายอะไร เรากำลังทำอะไรแล้วคุณจะแนะนำคนอื่นได้ยังไง คุณยังไม่รู้ระบบการทำงานของเราแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หรือพูดกับคนอื่นในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ Perfect Life ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจระบบของเรา ซื้อมาขายไปไม่พอนะคะ ยังมีระบบปั่นสต็อกสำหรับ Diamond นะคะ และยังมีปั่นระบบด้วยภายในสิ้นเดือนทุกๆสิ้นเดือน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจุดนี้คือเป็นจุดของคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะไปต่อหรืออยากจะจบ แค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้บอสก็ฝากไว้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่เข้าใจในเรื่องระบบหรืออะไรก็ตาม ก็สามารถทักถามแม่ทีมของคุณหรือคนที่อยู่ข้างใน หรือหัวหน้า ทีมของคุณได้ทุกคนนะคะ เราดูแลกันทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ และฝั่งไทยก็ดูแลฝั่งลาว ฝั่งลาวดูแลฝั่งไทย ทุกคนดูแลเท่าเทียมกันเสมอนะคะ และยังมีฝั่งพม่าที่คนลาวเองก็ยังเข้าไปช่วยดูแลด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถสอบถามรายละเอียดหรือพูดคุยได้กันทั้งหมด เพราะเราทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก เมื่อไหร่ที่คุณมีสินค้าเป็นของตัวเอง ทุกคนจะต้องช่วยคุณดูแลอุดหนุน แล้วก็ สร้างให้คุณเติบโตเช่นกัน เพราะฉะนั้น นี่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมถึงต้องทำงานกันเป็นแบบทีม บอสก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ